วันนี้ จะมาอยู่ในสวนมะขามเทศกันอีกวันนะครับเพราะว่า ผม มีเพื่อนๆถามเข้ามาทาง Messenger แชทเข้ามาถามทาง ไลน์ หรือว่าถามในคอมเมนต์ในช่องของวิถีคนรากหญ้านะครับผมว่า มะขามเทศ อาการสาเหตุต่างๆที่เพื่อนๆถามเข้ามาน่ะจะแก้ไขอย่างไรมีวิธีการอย่างไรในการแก้ไขเพื่อให้มะขามเทศไม่เสียหายหรือมีผลกระทบต่อผลผลิตของมะขามเทศนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดกันมะขามเทศในช่วงออกดอกติดดอกออกฝักนะครับผม อย่างแรกเลยก็คือดอกร่วงนะครับผมดอกไม่ค่อยติดเลยดอกเต็มต้นเลยแต่ไม่มีฝักเลย นะครับผมสาเหตุประการแรกนะครับผมเป็นที่อากาศนะครับผมซึ่งเราควบคุมไม่ได้นะครับ อากาศที่เย็นจัดเนี่ยทำให้มะขามเทศ ติดฝักน้อยลงนะครับผมก็ผมก็บอกไปแล้วนะครับสาเหตุ มาจากอากาศเพราะฉะนั้นเราควบคุมไม่ได้นะครับผมเราช่วยได้ก็เพียงฉีดแคลเซียมโบรอนหรือฉีดน้ำหมัก เอ่อ เนาะน้ำหมักปีกล้วยนะครับผมที่ช่วยทำให้ เพิ่มในการติดดอกและทำให้ขั้วดอกเหนียว ติดดอกได้ดีเปิดตาดอกนะครับผมเราช่วยได้เพียงเท่านี้นะครับผม ส่วนเรื่องอากาศก็เป็นเรื่องของอากาศนะครับผมเราควบคุมไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปนะครับผม สาเหตุที่สองนะครับผม ก็คือเรื่องหนอนนะครับผม หนอนเนี่ยเราต้องป้องกัน ก่อนที่มันจะเป็นนะครับผมคือก่อนออกดอกเนี่ยมะขามเทศเขาจะแตกใบอ่อนนะครับผมการแตกใบอ่อนของมะขามเทศนะครับผมนะฮะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะเป็นสีใบตองอ่อนดอกจะเหลือออกเหลืองๆเขียวๆนะครับผมออกดอกเป็นใบตองอ่อนคือช่วงที่มะขามเทศแตกใบอ่อนช่วงนี้เขายังไม่ออกดอกนะครับผม พอใบเริ่มแก่นะเขาถึงจะออกดอกเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับผมช่วงปลายปลายฝนเนี่ยช่วงหมดฝนพอดีเนี่ยมะขามเทศเขาจะแตกใบอ่อนพอแตกใบอ่อนปุ๊บเราต้องฉีดป้องกันเลยนะครับผม การฉีดป้องกันก็ใช้น้ำหมักยาเส้น น้ำหมัก พริกแกงนะครับผมฉีดเพื่อไล่หนอนนะครับผม ไล่หนอนแล้วก็ พอหนอนเนี่ยฉีดไปโดนตัวหนอนหนอนก็จะปวดแสบปวดร้อนเขาก็จะหนีไปนะครับผมก็ฉีดไม่ต้องเยอะนะครับผมครั้งสองครั้งก็พอแล้วสำหรับ มะขามเทศนะครับผมหนอนก็จะไปนะครับผมฉีดป้องกันแค่นั้นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าให้หนอนมากวนก่อนแล้วเราถึงไปฉีดนะครับผมอย่างนั้นมันก็จะไล่ยาก มันก็ยังมีส่วนที่เสียหายอยู่แต่ถ้าเราป้องกันก่อนเนี่ยในช่วงที่แตกใบอ่อนนะครับผมก่อนที่จะติดดอกเนี่ย มันก็จะช่วยได้เยอะนะครับผมในการป้องกันนะครับผม อีกประการหนึ่งเพื่อนๆถามมาว่าฝักเป็นลายสีน้ำตาลนะครับผมฝักเป็นลายสีน้ำตาลเนี่ยก็เกิดจากธรรมชาตินะครับผมก็คือบางพื้นที่เนี่ยทางภาคอีสานภาคเหนือช่วงนี้อาจจะมีฝนตกมาบ้างนะครับผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ทำให้ ฝักจะมีลายเป็นสีน้ำตาลนะครับผมก็คือมีเชื้อราแล้วฝักนั้นมันก็จะไม่สวยนะครับผมถามว่ามันร่วงไหมไม่ร่วงนะครับผมฝักนั้นก็ยังอยู่นะครับผมแต่ว่าไอ้ฝักตรงที่มันเป็นสีน้ำตาลนั้นตรงนั้นนะมันก็จะเสียหายนะครับผม ดังนั้น ฤดูของมะขามเทศเนี่ย สิ่งที่กลัวกันมากก็คือเรื่องฝนนะครับผมเพราะว่าไม่อยากให้มีฝนเนี่ยพายุฤดูร้อนพายุหลงฤดูเข้ามานะครับผม เพราะฉะนั้นมันจะมีบ้างนะครับผมช่วงหน้าแล้งเนี่ย ครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็จะมีบ้างซึ่งมันก็ต้องเสียหายไปบ้างนะครับผมก็ไม่เป็นไรมากนะครับผมมันก็ไม่ได้เสียหายทั้งหมดเพราะฉะนั้นเรื่องฝักเป็นลายสีน้ำตาลแห้งเป็นสีน้ำตาลเนี่ยสาเหตุเกิดจากฝนนะครับผมและอีกสาเหตุหนึ่งเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้คือเราไปรดน้ำโดนดอกโดนฝักนะครับผมใช้สปริงเกอร์ขนาดใหญ่แล้วก็น้ำมันก็จะปลิวไปโดนละอองน้ำมันจะปลิวไปโดนเนี่ยอย่างนี้ก็จะทำให้ฝักเป็นสีน้ำตาลได้เพราะฉะนั้นวิธีรดน้ำนะครับผมอย่ารดให้มันสูงโดนใบโดนโคนโดนดอกโดนฝักนะครับผมเพราะฉะนั้นวิธีการรดน้ำก็ต้องควรระวังด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนๆใช้สปริงเกอร์ขนาดใหญ่อยู่ฉีดให้ทั่วทั้งต้นเนี่ยก็เลิกใช้นะครับผมใช้แบบน้ำหยดหรือใช้วิธี ลดโคนต้นเอานะครับผม นั่นก็คือ การป้องกันเรื่อง ฝักเป็นลายสีน้ำตาลทำให้เกิดเชื้อรานะครับผม ส่วนเรื่องหนอนนะครับผมหนอนเนี่ยเราจะสังเกตยังไงว่าฝักอ่อนมีหนอนกินนะครับผม นะครับผมฝักมะขามเทศอ่อนๆเนี่ย นะครับผม ถ้ามีจุดดำๆแบบนี้นะครับผมเนี่ยครับผมเนี่ยมีจุดดำๆแบบนี้แสดงว่าหนอนเข้าทำลายแล้วนะครับผมนี่อย่างนี้นี่อย่างเงี้ยมีรอยช้ำเนี่ยนะครับผมเนี่ย เนี่ยมีรอยช้ำอยู่ เดี๋ยวฮะ เนี่ยฮะมีรอยช้ำเนี่ยเป็นจ้ำๆอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเป็นจ้ำๆอย่างนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็นรอยจ้ำๆอย่างนี้แสดงว่าหนอนเข้าทำลายนะครับผมเพราะฉะนั้น ถ้ามันมีลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆรีบฉีดเลยนะครับผมเพื่อไล่หนอนนะครับ เพราะว่า ไอ้เม็ดนี้นะครับผมเม็ดนี้นะครับผมมันก็จะ มันจะไม่มีนะครับผมส่วนเม็ดอื่นที่หนอนไม่กินเนี่ยมันก็จะเจริญวัยตามปกติเป็นฝักกินได้ปกติแต่ไอ้เม็ดนี้ที่หนอนเข้าไปกินแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นมันจะไม่มีเนื้อนะครับผมมันจะไม่มีเนื้อมันจะไม่เต็มฝักเพราะฉะนั้นก็ควรจะป้องกันไว้ก่อนนะครับผมการสังเกตก็คือนะครับ ถ้าฝักปกติเนี่ย นะครับผมฝักปกติที่ไม่มีหนอนกินเนี่ย นะครับผมเขาจะไม่มีจุดดำๆนะครับผมถ้ามีหนอนกินเนี่ยเขาจะเป็นจุดดำๆตรงตรงเม็ดครับผมตรงข้อเม็ดของเขาเนี่ยเม็ดที่อยู่ด้านในเนี่ยจะมีสีดำเพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับผมหยิบฝักมาดูนะครับผม หยิบฝักมาดูถ้ามีจุดดำๆนะครับผม ก็แสดงว่ามีหนอนกินแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็แสดงว่าไม่มีหนอนกินนะครับผมอย่างฝักนี้นะครับผมเนี่ย นะฮะมีจุดดำๆอย่างนี้นะครับผมสองจุดเนี่ยแสดงว่าหนอนกินไปสองจุดนะครับผม เพราะฉะนั้นไอ้ตรงข้อที่เป็นจุดดำๆเนี่ยมันจะไม่มีเนื้อนะครับผมไม่มีเนื้อมะขามเทศ ให้สังเกตแบบนี้นะครับผมลักษณะอาการของหนอนเข้าไปเจาะทำลายนะครับ ส่วนก็การกำจัดหนอนก็คือใช้น้ำหมัก ยาเส้นหรือน้ำหมักพริกแกงนะครับผมฉีดพ่นนะครับผมฉีดสักสองครั้งนะครับผมห่างกันสักสามวันนะครับในการป้องกัน ดังนั้นการดูแลมะขามเทศช่วงติดดอกออกฝักเนี่ย มันก็จะมีปัจจัยอยู่สองอย่างเป็นมีสาเหตุอยู่สองอย่างนะครับผมหนึ่งภัยจากธรรมชาติก็คือฝนนะครับผมฝนตกทำให้ดอกร่วง ฝักเป็นเชื้อรานะครับผมมีลายสีน้ำตาลนะครับผมถ้า ฝักนั้นมีเนื้อแล้วปากอ้าแล้วนะครับผมมันแก่แล้วมันอ้าแล้วเนี่ยฝักมะขามเทศอ้าแล้วเนี่ยก็จะทำให้ ฝักนั้นเน่าไปนะครับผมตอนเก็บมาใหม่ๆยังไม่เน่านะครับผมกินได้แต่พอเก็บไว้ค้างคืนเนี่ยนะครับผมลูกค้าเอาซื้อเอาไปกินแล้วเก็บค้างคืนเนี่ยก็จะเน่านะครับผมนั่นคือลักษณะจากที่มะขามเทศโดนฝนนะครับ แล้วสาเหตุที่สองของมะขามเทศนะครับผมก็คือเรื่องหนอนหนอนเนี่ยเราสามารถป้องกันได้ก่อนนะครับผมคือช่วงแตกใบอ่อนนะครับผม พอแตกใบอ่อนเนี่ยฉีดป้องกันไว้เลยนะครับผมและช่วงที่ มันกำลังติดฝักอ่อนเนี่ยก็ต้องคอยมาสังเกตนะครับผมดูที่ฝักก็อย่างที่เล่าไปนะครับผมสังเกตที่ฝักถ้ามีรอยจ้ำเป็นสีดำเนี่ยก็แสดงว่ามีหนอนทะมีหนอนกินอยู่นะครับผมเพราะนั้นมีหนอนเข้าทำลายอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะฉีดป้องกันนะครับผมช่วงที่ติดฝักอ่อนนะครับผม ส่วนการดูแลอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็มะขามเทศก็ต้องการน้ำนะครับผมช่วงติดดอกออกฝักเพื่อสร้างอาหารในการที่จะทำให้ฝักใหญ่ติดดอกได้ดีเนี่ยก็อย่าให้ขาดน้ำเพราะฉะนั้นถ้าใครรดน้ำได้ทุกวันก็รดนะครับผมวันละห้าสิบนาทีสิบนาทีรดได้นะครับผมหรือใครจะสูบราดเนี่ยก็ใช้วิธีการ รดน้ำอาทิตย์ละครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับผมแต่อย่าให้ขาดน้ำนะครับผมอย่าให้ขาดน้ำ เพราะฉะนั้นการดูแลมะขามเทศก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมไม่ต้องใช้เคมีอะไรมากมายนะครับผม ส่วนเรื่องปุ๋ยเนี่ย ก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับผมหรือใครมีขี้วัวปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับผม เพราะมะขามเทศก็ไม่ต้องการปุ๋ยอะไรมากมายนะครับผมถึงเราไม่ให้ปุ๋ยเนี่ยเขาก็ติดฝักให้เราได้กินนะครับ ก็มีเท่านี้ครับผมวันนี้นะครับผมเรื่องการดูแลมะขามเทศ นะครับผมสรุปง่ายๆคือปัจจัยจากธรรมชาติเรื่องฝนนะครับผมซึ่งก็จะปีนึงเนี่ยอาจจะมีสักครั้งสองครั้งนะครับผมในของฤดูมะขามเทศ ก็ไม่ถึงกับส่งผลอะไรเสียหายมากมายเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องภัยจากธรรมชาติแล้วก็ปัญหาที่สองก็คือเรื่องหนอนนะครับผมก็ใช้น้ำหมักพริกแกงและน้ำหมักยาเส้นฉีดพ่นก็เข้านั้นเองนะครับผม